กระดานสามแผ่นรองนอนนะ
เออกระดานสามแผ่นรองนอน
ไปไหนไม่ได้เลย
โอ้
ไม่ต้องไปทำมาหากินแล้ว
โอ้
สู้สู้ตลอดชีวิต จนป่าชีวิตจะหาไม่
ลำบากไหมยาย
ลำบากจ้ะคือน้ำท่วม เป็ดด้วย
โอ้
เลี้ยงเป็ดด้วย
เลี้ยงเป็ดด้วย
จ้ะ มีเป็ดห้าตัว
เออ
กระดานสามแผ่นรองนอนนะ
เออกระดานสามแผ่นรองนอนโอ้ยายทำไมเศร้าอ่ะ
ฮะ
นี่เศร้าปะเนี่ย
ไม่เอาเฉยๆ
เออ นี่ยกขึ้นมาเลยใช่ไหมลุง
นะ นี่ยกขึ้นมาเนี่ยยกขึ้นมาเนี่ยธรรมดาโอ้โหมิด <laughs> สภาพก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย
โอ้
แต่ว่ามัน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 สามปีเนี่ยมันไอ้มันสามปีถึงจะน้ำท่วมทีหนึ่ง
ครับ ครับ อ๋อ
ใช่ไหมก็ทำไงอะ นี่มันยังน้อยนะธรรมดามันต้องแค่นี้แต่ห้าสี่อะเนี่ยห้าสี่นะอ๋อ
เอาวันนี้ก็มาลงพื้นที่ลุงมีอะไรอยากจะฝากบอก
ออกเพื่อจะดู
คนที่ได้ชมหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างความเป็นอยู่
เออสภาพก็แย่เห็นไหมตอนนี้มันก็เป็นอย่างนี้ตลอดนะ
แม่ ปกตินี่คืออยู่อย่างนี้อยู่แล้วหรือว่าต่อขึ้นมาเพิ่ม
ต่อขึ้นมาครึ่งแล้วครึ่งหัวครึ่งบาท
ถ้าสูงกว่านี้ต้องต่อขึ้นอีก โอ้แม่
ขอน้ำแค่นี้พอ
น้ำเนาะปีไหนที่หนักที่สุดปีนี้เป็นยังไงบ้างครับทุกทรมานมาก
ปีนี้หนัก หนักกว่าทุกปี
อ๋อเหรอ
เมื่อเมื่อปีห้าสี่ก็หนัก หนักกระปุกให้สูงขึ้นมามันก็ไม่ยอม
และปีนี้มีน้ำท่วมด้วยมีโควิดด้วยมันยังไงครับแม่
ยิ่งกว่า <laughs> ไปไหนไม่ได้เลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปทำมาหากินแล้ว
อ๋อ สู้ๆแม่
สู้สู้ตลอดชีวิต จนป่าชีวิตจะหาไม่
แม่ร้องไห้ไหมอ่ะ
ร้องเจ แต่ตกในหมด
เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะแม่นะ
น้ำตกในน้ำตาตกในยังไงแม่
ก็เนี่ยน้ำบ้านก็ท่วม หมดข้าวของอะไรต่ออะไรไม่เหลือ